อ่ะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกม Dream o f m มาเกกันนะครับผมหรือว่าความใฝ่ฝันของมาเกานะโดยวันนี้เราพกทุนกันมาแค่ร้อยห้าสิบนะครับผมวันนี้ทุนเหลือน้อยมากมนะเดี๋ยวเราจะซื้อพีเจอร์วัดดวงกันเลยครับกับเบดสองไปลุ้นกันครับว่าจะแตกแม่งสักเท่าไหร่กันเชียวนะ ไปฮะเกมนี้เนี่ยมันเอาจริงไม่ใช่เกมหลักของผมเลยนะแต่ปีสปินมันเข้าโคตรเยอะเลยว่ะสิบห้าหมุนเลยจริงๆผมไม่ค่อยได้เล่นนะเกมนี้แต่ว่ามันก็น่าเล่นดีนะก็เลยมาลองเล่นดูวันนี้ครับผมสำหรับวันนี้เราเล่นกับเว็บจินดาสี่สี่นะครับผมสมาชิกใหม่รับโบนัสหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสูงสุดถึงห้าร้อยบาทกันเลยดีนะมีโปรโมชั่นให้เลือกฝากตามใจครับฝากยี่สิบรับหนึ่งร้อยครับผมฝากเก้าเก้ารับสามร้อยครับฝากร้อยเก้าเก้ารับห้าร้อยกันเลยนะฮะใครที่มีทุนเท่าไหร่ก็ลองเลือกกันดูนนะครรผมมมสาาใใที่่อยยกเเเลลลตติง้ ไปลุ oh, ああ้น oh, กันฮะโอ้โหติดวายมาอย่างนี้โอ้โหวายสองตัวอยู no. ่ช่องสองอย่างนี้มีต่อก็ยาวสิครับมีต่อก็ยาวสิครับยังได้อีกหนึ่งทีฮะโอ้โหลูกเต๋ามาตัวแพงด้วยเนี่ยออ้ยจะเข้าเพิ่มอีกเปล่าเข้าเพิ่มอีกเปล่าเพิ่งหมุนไปสามทีจะเข้าฟรีอีกรอบแล้วเรียบร้อยครับผมเข้าฟรีมาอีกสิบห้าหมุนนะจังหวะนี้รางวัลก็โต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 ไปเลยสองร้อยแปดสิบเอ็ดบาทครับผมปะได้ไปอีกสิบห้าหมุนนะกลายเป็นยี่สิบเจ็ดหมุนนะอันนี้ จริงๆงานกดหรือไม่กดเนี่ยบางคนบางคนมีคนเคยแบบเอ้ถ้ากดเนี่ยมันจะแบบหน้ามันจะเปลี่ยนนะมันจะเข้าแบบมันจักที่มันจะเข้ามันจะไม่เข้าครับแต่ผมว่าแม่งไม่เกี่ยวหรอกเออเราจะกดข้ามหรือไม่กดข้ามเนี่ยบางทีมันไม่จ่ายอยู่แล้วไงเรานั่งรอแม่งไหลลงกว่าจะเสร็จกว่าจะอะไรโอ้โหนานบอกเลยเออใจเราถึงถึงหน่อยก็กดข้ามเลยครับเออกดขีนหน้าจอไปเลย ต้องไปรอดูแม่งลำกว่าแม่งจะลงแต่ละแถวเนี่ยดูดิเห็นนะอ่าเนี้เข้าเออเข้ามันก็เข้าไม่เข้ามันก็ไม่เข้าแค่นั้นแหละตอนนี้ไหลไปคูณสิบหกนะพูดมากไปเรื่อยครับอืยังไหลต่อไม่หยุดนะคูณสิบเจ็ดแล้วครับตอนนี้ตัวคูณอย่างสูงนะตกแพงๆสักท,ทีหนึ่งนี่คือเฮงเลยนะแต่ตอนนี้คือกำไรมาร้อยก็เอ้ยกำไรมาเท่าตัวนะซื้อเข้าร้อยห้าสิบได้มาสามร้อยเจ็ดสิบเออมาดิเห็นไหมเนี่ยขณะผมไม่กดเนี่ยแม่งก็ไม่เข้า อ่ะเดี๋ยวเราจะลองกดให้เข้าดูสักพักแม่งไม่เข้าให้อีกเลยก้าหมุนที่เหลือเฮ้ยมันจริงมหเนี่ยมันจริงมันเนี่ย,ม,ม,นนยมันได้สี่ร้อยเหงหรอเฮ้ยแต่สี่ร้อมันก็ได้อยู่แล้วทุนเรามาน้อยเนาะร้อยห้าสิบเอ้ยมาดิมาอีกสิบบาทอะไรเนี่ยโอ,โอ้โหสงสัยได้จบที่ห้าร้อยนี่แหละสี่ร้อยก็โอเคนะไม่เป็นไรหรอก 30หมุนได้มา400ครับผมลงทุนไป150นะเออค่ากาแฟยามเช้าผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่เกมหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย